ช่วงนี้ก็ค่อนข้างเจ็บหนักนะครับจากครั้งกาชานะโดนการันตีแล้วก็ทั้งตัวที่เป็นผสมการันตี200 ครั้ง O7K นะครับตั๋วเอยก็ไม่ได้ตัวใหม่ๆเลยนะ ก็มาขอแก้เครียดกันนะครับด้วยมินิเกมเจ้าดอนนะที่เพิ่งมาใหม่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับเกมแรกที่เข้ามาก็จะเป็นเกมจับคู่นะครับกติกาการเล่นก็ Memory Game ชนะเมื่อเปิดการ์ดออกมาเหมือนกันนะครับจับคู่ไพ่นั่นแหละแล้วก็ได้รับตั๋ว2ใบนะครับที่เซตเติมให้เวลา 7 นาฬิกาทุกวันนะซึ่งเมื่อวานวันแรกที่ผ่านมามันจะให้มาเลยนะครับ10 ตั๋วนะเพราะฉะนั้นเมื่อวานก็ต้องใช้ไปให้อย่างน้อย2นะครับเพื่อเติมทุกวันนะครับพยายามเล่นให้เหลือที่ไว้2เสมอนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเต็ม10มันจะไม่เติมให้ แล้วก็ตั๋วเข้าจะถูกใช้นะครับแม้ว่าจะขาดการเชื่อมต่อก็คือ network มีปัญหานะครับตัวนี้ก็ให้ระวังด้วย รางวัลนะครับก็คือทำแต้มนะ เล่นตามแต้มที่ทำได้300แต้มได้1เหรียญรูเล็ตนะครับ600ได้2 1,000ได้3ก็หลักๆคือเรื่องของจำนวนครั้งให้น้อยที่สุดแล้วก็เวลาให้เร็วที่สุดนะครับ ก็ตัวที่เป็นรูเล็ตนะครับก็มาเติมในส่วนของความเติบโต ID นะทรัพยากรไม่ว่าจะเป็น ตัวสวิน1ใบตัวสัตว์1ใบนะครับกุญแจ30กุญแจ60แล้วก็มีตั๋วเข้า rate 5อันนี้ก็เทียบเท่ากับ5คูณ6ก็คือ30 stamina นั่นแหละมีไข่ทองนะครับมีทองให้ 300,000 แล้วก็มีตั๋วเข้าให้ดันพัฒนานะปูกิ5ท่านั่นแหละช่วงนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับเอาตัวที่เป็น วัตถุดิบนะครับไปอัพศักยภาพอัศวินนั่นเองแล้วก็มีใบกิกี้2ดาวใบกิกี้5 3ดาวนะครับ โอเค มาเล่นให้ดูสัก 2-3 ครั้งแล้วกันเนาะ ก็ฝึกไหวพริบอ่ะ มันก็จะเปิดให้ดูรอบหนึ่งนะครับแล้วคุณก็พยายามจำให้มากที่สุดนะ เมื่อกี้เห็นกินแล้วตรงนี้ แล้วก็ คาย อันนี้ต้องตาไวนิดนึงความจำเนาะ อันนี้โปลิง โอเคอันนี้จำนวนทั้งหมด46 ครั้งนะครับใช้เวลาไป50 วินาทีนะเกือบได้ 1,000 เนาะ เกิน8เกิน600ก็ได้2เหรียญ รอบหนึ่ง อันนี้จำไม่ได้เว้ยดูไม่ทันเห็นแต่เห็ด ก็พยายามเปิดแบบเรียงๆไงแล้วก็พยายามจำเอาไว้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน ยิ่งเปิดคู่ผ่านไปได้มากนะครับมันก็จะเริ่ม มีตัวให้จำน้อยลงแล้ว ไอ้หัวแดงกิริดัสนี่ <laughs> จำง่ายสุด รอบนี้มันสมาธิไม่ค่อยนิ่งนะ <laughs> ไอ้เริ่มมั่วแล้ว รอบนี้ใช้ไปเยอะหน่อย78ครั้งเวลาก็ใช้เยอะมาก ยังดีที่ได้ขั้นมันได้ขั้นต่ำอยู่แล้วละ300คะแนนเนาะ ให้สัก2รอบละกัน หัวแดงนี่จำง่ายสุดจริงอะ ชัดมากแล้วก็เป็นตัวที่น่าเจ็บใจที่ผมไม่ได้มาใช้นี่แหละ อันนี้ทำเวลาดีสุดเลยแต่ว่าไม่ถึงพันฮะ อีกสักรอบนะครับครั้งสุดท้ายแล้ว เห็นเซอินแล้ว1เกริดัส1ไอ้พวกหัวสีสีนี่จำง่าย โบลิ่ง ยังไม่ต่ำกว่า 40 ครั้งสักทีฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะเลยให้ดูขำๆนะครับ เดี๋ยวมาหมุนรูเล็ตเล่นสักหน่อย อย่าลืมนะครับใช้จำนวนครั้งให้มันเหลือขั้นต่ำสุดก็คือ8นะไม่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะไม่เติมนะ มาหมุนรูเล็ตสักหน่อยนะครับมีอยู่15เหรียญ ตัวปุกกี้นะครับ กีกี้ ตั๋วอัศวินกับตั๋วสัตว์นี่ถือว่าได้ยากนะเนี่ย ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ